เอาละครับคุณผู้ฟังหลังจากที่สหรัฐระงับการเจรจาภาษี ล่าสุดไทยเราเดินหน้าเจรจาค้าขายกับรัสเซียและประเทศมหาอำนาจอื่นๆ นี่เป็นโอกาสที่ดีหรือไม่ ที่สมัยนี้ประเทศไทยเราไม่จำเป็นต้องไปก้มหัวง้อสหรัฐอเมริกาอีกต่อไปแล้ว เพราะยังมีเพื่อนใหม่ๆ อีกเป็นร้อยประเทศทั่วโลกที่รอค้าขายกับเรา วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันทีละประเด็นเลยครับ ตั้งแต่เรื่องที่อเมริกาพยายามบีบเราแต่สุดท้ายหน้าแตกยับ เรื่องที่เราเปิดดีลใหม่กับรัสเซีย และเศรษฐกิจรัสเซียจะแทนอเมริกาได้จริงหรือ สุดท้ายนี่คือเกมใหญ่ที่ไทยกำลังประกาศตัวว่า เราเลือกผลประโยชน์ของชาติใช่หรือไม่
อื้อหือเปิดมาก็เดือดเลยค่ะ
ใช่ล่ะครับ เรื่องมันเริ่มเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด จู่ๆ ก็มีข่าวมาว่าสำนักงานผู้แทนการค้าของสหรัฐ หรือ ยู เอส ที อาร์ ส่งจดหมายมาบอกเราว่า ขอระงับการเจรจาภาษีชั่วคราว และเหตุผลที่อ้างมาเนี่ย คือเขาเอาเรื่องภาษีมาผูกกับประเด็นที่เรามีปัญหากับเขมร บอกว่าจนกว่าไทยจะกลับไปทำตามปฏิญญาสันติภาพกับเขมร ซึ่งนี่มันคือการกดดันกันชัดๆครับ พยายามเอาเรื่องความมั่นคงมาปนกับการค้า เพื่อบีบเราให้ทำตามที่เขาต้องการเรื่องเขมร
อ่า แล้วตอนนี้สหรัฐนี่สำคัญกับไทยขนาดไหนคะ
ต้องบอกว่าสหรัฐก็คือตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของเราเลยครับ ตัวเลขในปี สองห้าหกเจ็ด ทั้งปีเนี่ย การค้าระหว่างไทยกับสหรัฐ มีมูลค่ารวมกันสูงถึงประมาณสองล้านหกแสนสองหมื่นล้านบาท และที่สำคัญกว่านั้นคือ เราเกินดุลการค้าสหรัฐครับ คือเราขายของให้เขาได้มากกว่าที่เราซื้อของจากเขาเยอะมาก เราฟันกำไรส่วนต่างตรงนี้มาหนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นล้านบาทเลยทีเดียว
อ่า งั้นแบบนี้เราก็ต้องง้อเขานะสิคะ ถ้าตลาดอันดับหนึ่งหายไป
นี่มันก็เป็นดาบสองคมครับ มันเห็นได้ชัดแล้วว่าที่ผ่านมาสหรัฐก็ต้องพึ่งสินค้าจากไทยหลายอย่าง คือเราต้องพึ่งตลาดเขาในการทำกำไรมหาศาลก็จริง แต่เขาก็ต้องพึ่งสิน